ค่ะขอเชิญทุกท่านนะคะ ที่อยากจะสร้างบุญนะคะ ต่างๆก็สามารถเดินทางมาที่วัดนี้ได้นะคะ วัดนี้ก็จะมีสิ่ง มงคลนะต่างๆ ให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชาเยอะแยะเลยค่ะ ก็อย่างที่เห็นด้านหลังอาจารย์ก็จะมีองค์พญานาค ห้าเศียรนะคะ แล้วก็เจ้าแม่กวนอิมโพธิสัตว์นะคะ และ ข้างใน วัดนะคะ ข้างในก็จะมีเกี่ยวกับ องค์พระ พุทธสมเด็จพระพุทธอาจารย์โตนะคะ แล้วก็ด้านนอกนี่ก็จะมีเจ้าแม่ตะเคียนนะคะ แล้วก็มีไอ้ไข่นะคะ ใครที่อยาก จะกราบไหว้หรือบูชา หรือจะขอโชค สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ค่ะ อาจารย์ขอเชิญทุกท่านนะคะ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่างนะคะ สามารถมาเที่ยววัดอัมพุวรารามนะคะ สถานที่แห่งนี้ได้